เลี้ยวมาทางนี้ลูกเลี้ยวไปทางนู้น
จับเลี้ยวน้องเติ้ลแล้วแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออ
เขายกเป็นเนี่ย เขาเลี้ยวเป็นอยู่จ้ามาหาแม่มาเร็ว
อ๋อเก่ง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 
มา มาเร็วมาอีกมาอีก
ยายคอยเชียร์ยายคอยเชียร์
มาเร็วเดินมา
ตกล่องตกล่อง
ตกล่องแล้วเขาก็เอาออกของเขาได้จ้ะ
เก่งเก่ง
มาเร็วคนเก่งแล้วเร็ว เดินตามมาจ้ะ เขายกเป็น
อายุจักปีแล้ว
14แล้วจ้า
พิการตั้งแต่เกิดเลย
จ้า
แล้วเรามาหัดเดินตอนไหนเนี่ย
เดินตั้งแต่ได้อันนี้แหละที่ครูเขาเอาอันนี้มาให้ละจ้า
ตกล่องตกล่องลูก
แต่ก่อนแม่ก็จับเขาเดินมาที่นี่ครูเห็นแม่จับแล้วเมื่อยไงครูก็เลยหาแนวเดินมาให้
จ้าจ้าเขา น้ำหนักมากเนาะ
จ้า ยกออก
เดินได้ เขาเดินได้ถึงปียัง
ถึงแล้วจ้า
อ๋อ
นานแล้ว
ก็เก่งเนาะ
แต่ก่อนจับเฮ็ดจังจี้บ่เป็นต้องจับเดี๋ยวนี้บ่ต้องจับแล้วจ้า
เก่งเก่ง